เพื่อนๆ เช้านี้ได้ขนมกินแต่เช้ามั้ง เอาเอาเอาดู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  มาดูหมากัน อะไรวะ ซ่อนอะไรแต่เช้า ฮะ ได้อะไรกิน อายเขาไหม อายเขาไหม กิ้วกิ้วอายเขาไหมอ่ะเอออายเขาไหม โอเค ไม่ต้อนรับแม่ก็ไม่เข้าบ้านนะ เอาเอาเอาเล่นแล้วเพื่อน ความน่ารักของมัน ความน่ารักของมัน อ่ะอ่ะอ่ะดูมันก่อน ดูไปก่อนเพื่อนๆ ดูไปก่อนนะ ดูมัน ไหนพี่บาวดูซิขา พี่บาวมาดูซิขาบูยังบวมไหม ขาก็ยังบวมบวมถึงเลย ดูดิ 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 ข้างขวานั่นน่ะ ข้างขวาบวมอยู่เลยอ่ะ ใช่ไหม เออ แต่ดีขึ้น ดีขึ้น ดีขึ้น <laughs> อ่าเล่นไป เล่นไป เล่นไป <laughs> อ่า วิ่งเยอะๆ วิ่งเยอะๆ วิ่งกันเยอะๆ แล้วเดี๋ยวค่อยกินข้าวกัน ไป วิ่งกันก่อน ไป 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 โอ้ย เล่นเยอะไปมั้ง น่าจะเล่นเยอะไป นั่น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  เอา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 ขาไม่ไหว <laughs> ยังจะวิ่งเยอะ เออ ปล่อยเขา ปล่อยเขา ความสุขของเขา นั่นน่ะนะหวงของกิน แม่ดูสิ มีอะไรอยู่ในนั้นอะไอ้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  ไหน ซ่อนอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ย ไหนไหนไหนแม่ดูสิ ซ่อนอะไรอยู่ตรงนี้อ่ะแม่ขอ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 ดูหน่อยได้ปะ ขอดูหน่อยได้ปะ ไม่มีแม่ไม่ได้ <laughs> คิดว่าแม่หยิบของเขาไม่นะไม่ไม่แม่ไม่ได้ยุ่ง แค่ดูเฉยๆมีอะไรฝั่งนู้นเนี่ย ฮะ อะไรครับมีอะไรอยู่ตรงนี้อีก <laughs> เฝ้าตรงนี้ต้องมีอะไรนะอะไรเอียน่ะนี่อะไรเนี่ย มีอะไรมันไม่ใช่ มันเป็นอันนี้ลูกมันไม่ใช่ขนม มันไม่ใช่ขนมนะ มันคือไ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 อเขาเรียกอะไรอะข้าวโพดอะ ข้าวโพดอะ ใช่ไหม มันคือข้าวโพด กินไม่ได้นะ มันกินไม่ได้นะครับลูกนะไปกินข้าวเดี๋ยวแม่แม่ให้ข้าวกินดีกว่าไปไปกินข้าวกันมันกินไม่ได้หรอกลูกไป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 มา แหมเราก็นึกว่าขนม เฝ้าอะไรล่ะ ดูหวงหวง <laughs> หวง หวงเหรอลูก มันกินได้ที่ไหนล่ะครับ มันกินได้ที่ไหนลูก อ่ะบ้วนก่อนบ้วนก่อน เดี๋ยวแม่ทิ้งละ กินไม่ได้นะ กินไม่ได้นะครับ นะ บ้วนก่อนดู นาน กินได้ที่ไหนล่ะ แม่ขอดู ขอดู อัพอัพแม่ขอดูนิดนึง แม่ขอดูนิดนึงนะ ลูกแม่ ลูกแม่วันนี้น่ารักที่สุด อ่ะอ่ะโอเค คายละคายละคายคายคายทิ้งคายทิ้ง ไปกิน กิน กินนี่ดีกว่า ไปไปไม่เอาแล้ว มันกินได้ที่ไหนล่ะ มันแข็งแข็งอ่ะ มันแข็งแข็งอ่ะ มา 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 จะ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 มานี่ มานี่ มา มา มากินข้าวกันดีกว่า จะกินไหม จะกินไหม อืม บอกกินไม่ได้ไง เอาจะกิน จะกิน จะกิน เดี๋ยวโดน โดน เอฟ ซี ว่า เดี๋ยวโดน เอฟ ซี ว่า อืม ดื้อนัก ไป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  กินข้าวกันดีกว่าเนาะ ลูกแม่เนาะ อืม อืม ดื้อนัก บ่าวหิวข้าวแล้วเนาะ บ่าวหิวข้าวแล้วเนาะ ไปกินข้าวกันดีกว่า ไปกินข้าวกันเนาะ ไหนดูสิขา โอ้ย ขาบวมอ่ะลูก ขาบวม ขาบวมข้างนี้ บวมมากเลย บวมมากเลย อุ้ย ตายแล้ว ว้าย ไปโดนอะไรมา บอกแม่สิ บวมอย่างนี้ ไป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  ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณค่ะ